นี่ครับ นี่คือหนองแปรน หรือที่ทุกคนรู้จักในนามทุ่งเศรษฐีนะพี่น้องนี่ นี่ครับคือบรรยากาศ ตอนนี้น้ำแห้งลงไปหลายเติบอยู่พี่น้อง เพราะฝนก็บ่ตกมาโดนแล้วเนาะ ในโซนตำบลหนองอึ่งนะครับ คุณเครื่องสูบน้ำ ปั๊มพญานาคนะ <laughs> เพิ่นชาวบ้านเพิ่นสูบไปใส่เขาเพิ่น อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ในโซนตำบลหนองอึ่งอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมช่วงนี้ข่าวว่า ฝนทิ้งช่วงไปปูนแล้วพี่น้องกลางเดือนสิงหาคมหมดนะครับ ค่อยที่ฝนค่อยที่กลับมาตกอีกเนาะ
แรง
เอา นึกว่ามันใส่ตอนไอ้สิแกล้งนี่ไหม
ว้า
บางคนมันใส่ตอนสิแกล้งนี่
ไอ้พวกนี้มาใส่ช่วง กับคนนี้
อืม
ที่ อันนี้
นั่งเกลอนบ่นั่น
เออ
คันในลงไป
สอง
ท่วมหัวบ่นี่
ใส่
ท่วมหัวเลยบ่
ลงหัวแล้วหุ่น
ตรงกลางท่วมหัวเลยเหรอดิ
อืม
อ๋อใส่ยกมือนูปลา ป้าไหม
ตรงเขี้ย
อ๋อพอได้อยู่เนาะ
อืม
พอได้อยู่ พอได้กิน
พอได้กินเลย
เออพุ่น
อยู่คน
เรือลำนึงกำลังออกแล้ว
มันที่ไหน
กำลังจะไปยามองแล้วนั่น
ได้ได้แล้วนี่นั่นคุณอยู่มันอยู่น้ำลึกจะคอยประกาศ ลงไป
โอ้ปลานี่ส่วนมากมันก็อยู่น้ำลึกแหละ ไปแล้ว
คอยประกาศไว้ใส่
โอ้ก็ใส่เราฟังเนาะ
อืม
พอได้ใส่พอได้กิน เพราะว่าน้ำมันลึกอยู่นะครับนี่ลงกลาง คันลงกลางว่างคือเพิ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่ เพิ่นต้องขี่เรือเลยพี่น้องนั่นนั่น นั่งเรือครับผมนะ
เอาเก่า
บ่ซั่นลงมาได้ครับน้ำลึกแห้งได้นี่ ถือว่าใส่ โอ้นะครับปลาขาว ปลาขาวอีซอยหรือปลาขาวมุ่น ปลาขาวอีไทยโตไข่บ่นั่น
ไข่อะไรเจ้า
โอ้ ตัวน้อยกับไข่เนาะ โอ้เอาไปต้มนี่แซ่บคักเลยนี่
เอาไปให้น้องเช้าคอยแล้วแต่นอนขึ้นให้กิน
บ่อืมเขาท่าเขาท่า รู้จักทำมาหากินเขาท่าดีตัวละ
อ๋ออยู่ไว้กับเจ้านั่น
มาใส่ซื้อมือได้บ่นี่
อ๋อ ตอนเช้าผม
สองสามมือมาใส่เทื่อนึงเอานอนอีกแล้ว โอ้เขาท่าอยู่เนาะ พอได้อยู่พอได้อยู่
ไอ้เจ้าคนคนคนใส่อยู่กลางโจรเลย
โอ้ซุ่มเพิ่นใส่อยู่กลางว่างนั่น
โอ้ยมือนึง
ถือกหลายบ่
เอาได้ที่ไอ้เพิ่งมือนึงเลยหาโลหกโล
บ่ป้าโถ โอ้เดี๋ยวที่มาใส่กันแล้วไว้บัดนี้ไปหาอยากกินต้มปลาขาวอ่ะ เนาะ นั่นถือแล้ว โอ้ นี่นะครับ ปธรรมดาตอนนี้ขนาดใส่แล้วฟังสิได้เนาะนี่ คันใส่อยู่กลางว่างนี่ถือหลายครับตรงนี้ <laughs> แล้วปลากับไข่ดีเนาะ เอาไปต้มส้มโอ้แซ่บแล้ว
โอกาสดอก
แม่นบ่ นั่นถืออีกแล้วคุณ เมื่อกี้ล่ะครับ ปลาหลายคักเลยนี่ในน้องน้องแป้นนี่เนาะ นี่ขนาดว่าใส่เราฟัง ใส่พอได้กินนี่เถอะ นี่ หุ่นถึงอีกแล้วหุ่นนั่นสองตัวซ้อนเลยโอ้โห
สามโต
สามตัวเลยแม่บ่ธรรมดาตัวนี้หุ่นบางทีละครับ โอ้ มัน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  อันนี้มองจากเส้นนี่ มองสองเส้นบ่ประมาณสองเส้นหานะมั้งเนาะ
บ่สามเส้น
โอ้ตัวนี้สามเส้นบ่ อืมโอ้ปลาก็งามดีตัวละสามเส้น พูนเท่านึงฮอดพูนแล้วพูนขี่เรือไปพูนแล้ว
ไป เอาเนาะเนาะเนาะนั่นกันถือ
พูนเราพยายามมองเลยพูนครับผมพูน อยู่ทิศตะวันตกพูน ลองดูสิ เป็นดินทรายครับผมนี่มึงนี่นะนี่พื้นที่ดินทราย เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งสดๆเลย เบิ้งที่เลยพี่น้องไข่เต็มท้องเลยไหม อันนี้ก็เอิ้นปลาขาวอย่างนี้ปลาขาวอีไทยบนปลาขาวอย่าง
ปลาขาวยังเลย
อ๋อนี่ครับ มีแต่ไข่เลย นี่เบิ้งที่ละพี่น้องนั่น ไข่เต็มท้องแล้วครับนี่ ปลาดิโต นี่ก็ประมาณโลนึงเนาะประมาณโลกว่าๆอยู่ครับผมนี่ เอา พอได้กินเนาะมัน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  มันนี่ก็สิกู้กลับมานี่
กูกำ
เอากู้กู้เก็บ
ตากแดดใน
เดี๋ยวไอ้มันหายเนาะใส่ไว้เดี๋ยวเขา เจ้าของเขาจะมาเอาคุ้ย
กล้วยเดียวมัน
โอ้คุ้ยแน่ คุ้ยก็ที่มาลงอีก ต้องเก็บเลยทันทีเลยเนาะเอาคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ